สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมทักทายทักทายคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายวาด มาพร้อมกับเมนู แกงหน่อไม้ ลูกสาวอยากกินแกงหน่อไม้พะนะพี่น้อง ได้หน่อไม้ นี่มาค่ะพี่น้อง หน่อไม้หน่อฮวกว่าซั่นว่า หวานหวานพี่น้องแซ่บ หน่อไม้หน่อไม้ใส่เห็ดสามอย่างเด้อค่ะเด้อแกงหน่อไม้ใส่เห็ดสามอย่างค่ะพี่น้อง เห็ดสามอย่างเห็ดสามอย่างแกงใส่หน่อไม้ แกงแบบอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมอีสานบ้านเฮานะคะใส่ชะอมใส่ใบแมงลัก เตรียมพร้อมทุกอย่างมีฟักทองด้วยค่ะ ฟักทองเป็นตะมันค่ะบ่พี่น้องหนาๆเนื้อแน่นๆแก่ค่ะพี่น้องใส่ฟักทองเข้าไปนำนะคะเนาะ แล้วก็มีเครื่องปรุงรสเราก็จะมีชูรสรสดีปลาร้าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำยะนางเนาะเนาะขาดไม่ได้คือน้ำยะนางค่ะสมุนไพรสมุนไพรน้ำใบยะนางค่ะพี่น้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะค่ะเนาะคือน้ำใบยะนาง แล้วก็ยายว่าสิตำข้าวเบียร์ก็ได้ค่ะพี่น้องเด้อตำข้าวเบียร์ ตำเครื่องแกงอะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิขึ้นเตาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ยายว่าตำเครื่องก่อนค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายว่าสิตำ ข้าวเบียร์ไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะ ตำข้าวเบียร์ไว้แล้วยายว่าก็สิทุบหน่อไม้ แล้วก็จั่งขึ้นแกงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตำข้าวเบียร์ก่อนค่ะ แล้วข้าวเบียร์นี่ให้น้ำมันเข้มข้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องใส่ข้าวเหนียวเฮ็ดเป็นข้าวเบียร์ เดี๋ยวก็จั่งสิมาหั่น ฟักทองกับทุบหน่อไม้ก็เป็นอันว่าแกงเนาะพี่น้องเนาะ ตำบ่ละเอียดเท่าใดดอกค่ะพี่น้องตำหยาบๆเดี๋ยวเราไปใส่ น้ำยาใบยะนางแล้วก็ ต้มแล้วมันก็ละลายเองเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นข้าวค่ะพี่น้อง มันจะเป็นข้าวเดี๋ยวมันก็จะละลายของมันเองมันสิเป็นคล้ายๆแป้งเนาะค่ะเนาะละลาย เม็ดหญ้าปะเนาะนี่ พี่น้องเฮ็ดหน้าว่านนี่มีหญ้าเด้อค่ะเด้อ เขาจะขอเองค่ะพี่น้องเขาไม่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะใส่พริกเข้าไปนะคะใส่พริกแห้งเข้าไปค่ะ สิบ่เน้นเผ็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเขียงเฮาสิบ่เน้นเผ็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดสามอย่าง อันเมนูมื้อนี้ ลูกสาวอยากกินค่ะ บ่แม่นว่ายายวาดคือแกงดูแท้น้อก็สิว่า ยายวาดแกงลูกสาวว่าอยากแกงหน่อไม้แม่ว่าซั่น ก็เลยแกงให้ลูกก็เลยเฮ็ดคลิปไปนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ใส่แล้วก็จะใส่หอมเข้าไป จะตำพอหยาบๆค่ะพี่น้อง ตำพอหยาบๆ แกงอีสานบ้านเฮานี่มันเฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ เดี๋ยวยายว่าจะตัก ใส่ถ้วยเอาไว้ก่อนแล้วเราจะมาหั่นฟักทอง นะคะ ตำข้าวหยาบๆค่ะพี่น้องแล้วเข้าไปละลายกับน้ำใบยะนางเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ค่ะพี่น้อง ขึ้นแกงหน่อไม้ เดี๋ยวยายว่าสิ หั่นหน่อไม้กับ ฟักทองแล้วก็ขึ้นเตาเลยค่ะ เอาไว้ก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวยายว่าสิทุบหน่อไม้นะคะเด้อบัด พกออกมาก่อน ออกเขียงมา จะทุบหน่อไม้ก่อนนะคะ พี่น้องใส่ทุบเอาค่ะเพราะว่าหน่อหน่อยหน่อหน่อยนะหน่อยหน่อยหน่อไปใหญ่ เราจะไม่หั่นเราจะทุบทุบทุบค่ะพี่น้อง ทุบใส่เขียงเลยค่ะ อย่างสีได้ค่ะ พี่น้อง ใส่แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ไหวซิมบ้างทำไมวะ อืม อร่อยพี่น้อง น้ำใหม่แซ่บๆ หอมน้ำใหม่น้ำหัว เสียงดังเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> สูตรนี้ก็สิเสียงดังแน่เพราะว่าใส่ทุบเอา เฮ็ดหยังน้อยยายบาทเอ้ยว่าซั่นนะ แกงแบบ นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ใหม่เขาแซ่บแล้วค่ะพี่น้องน้ำใหม่แซ่บ หน่อไม้อร่อยมาก คำใหญ่ๆคำโตๆเลยนะคะพี่น้อง โอ้โหเสียงดังขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเสียงมีดเสียงเขียงเด้อดังหลาย หน่อไม้นี่รู้สึกว่าสิเป็นน้องสาวเป็นคนสั่งมาแต่ว่าสั่งมาจากไสยวัฒน์โหเนาะค่ะเนาะลูกสาวอยากก็เลยเอามาแกง เพราะว่าหน่อไม้นี่แซ่บเพราะว่าเป็นหน่อหน่ออะไรหรือหน่อฮวกยายวาดก็บ่รู้ บอกว่ามันอร่อยมันหอมมันก็แม่นอีหลีพี่น้อง กินเข้ากับสิหอมกับสิแซ่บ โอ้ยเหี่ยชิ้นหนึ่งโอ้ยเสียดายเด้ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง แซ่บหลายเด้อ โอ้ยหอมหอมเป็นหน่อไม้ อย่างนี้ว่าหน่อไม้ไรหน่อไม้หวกนี่ล่ะพี่น้องบ่หวกกับไรนี่แหละเนาะ สองอย่างนี่แหละเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวหั่นฟักทองค่ะ บ่ใส่หลายหรอกค่ะพี่น้องมันสิหวานโพด ใส่เยอะมันจะหวานเห็ดก็หวานแล้ว เห็ดก็หวานคักแล้วมาใส่ฟักทองเข้าไปอีก หวาน ฟักทองเหนียวขนาดเลยโอ้ยเป็นตะเฮ็ดไอ้ ไอ้นี่ค่ะแท้ เป็นตะเฮ็ดฟักทองแกงบวชค่ะบาน ผัดใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ ฟักทองเหนียวเหนียว อย่าหวานบ่ใส่หลายมันสิหวานโพด หวานเห็ด หวานฟักทองโอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บบอกได้คำเดียวว่าแซ่บ นี่แหละค่ะพี่น้อง กินง่ายกับซับเอาเนาะค่ะเนาะ เอาเท่าที่เราต้องการนะคะบ่ได้เน้นว่าเออซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่เอาที่เราพอใจนะพี่น้องเนาะ ตัดออกแน่นี่คือยาวแท้นี่ตัดออกแน่นี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ทุกอย่าง นี้ว่าจะนำขึ้นเตาค่ะพี่น้องเอาไปแกง เป็นเอาไว้เรียบร้อยนะคะเอาไปแกงค่ะทุบตะไคร้ก่อนลืม ตะไคร้ก็ต้องทุบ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 อร่อยพี่น้องเอาไปลงใส่หม้อแกงเลยค่ะ พี่น้อง กลิ่นหอมกลิ่นหอมของตะไคร้ อันนี้ก็ไปใส่กับหม้อแกงได้นะคะเนาะ กับน้ำยะนางนี่ค่ะพี่น้องที่เขาเตรียมไว้นี่ค่ะพี่น้องไปค่ะพี่น้องอย่าบาดผ้า แกงหน่อไม้ขึ้นเตาค่ะ มาค่ะพี่น้องน้ำยะนางด้วยค่ะนี่ น้ำยะนาง เรียบร้อยน้ำยะนางใส่เข้าไป น้ำยะนางใส่เข้าไป แล้วเราก็จะเท ข้าวเบียร์ที่เราตำไว้ใส่ค่ะพี่น้อง ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์แล้วเราก็จะเปิดแก๊ส กับเครื่องแกงที่เราแกงนะพี่น้องเนาะ กระทะยาบาเทียงบ่นี่ บ่พี่น้องเทียงบ่นี่ค่ะพี่น้อง แล้วยาบาก็จะนำหน่อไม้ ลงไปใส่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ก่อนเอาหน่อไม้ก่อนลืมลืมเตรียม เพราะคนบ่ได้เลยพี่น้องเดี๋ยวมันติดก้นกระทะ ติดก้นกระทะนะคะเพราะว่ามันเป็นข้าวค่ะมันเป็นข้าวนะคะเนาะ ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องหน่อไม้ใส่เข้าไปค่ะ ใส่หน่อไม้เข้าไปนะคะ เคียงด้วยกระทะค่ะ ผักกระแยงมาใส่พี่น้องเอ้ยยายวัดก็ลืมผักแต่บาน ตลาดก็มีแต่เราลืม เราลืมผักกระแยงมาใส่มันจะได้หอมหอม ของคู่กันด้วยผักกระแยงพี่น้องเอ้ยแกงหน่อยผักกระแยง ยายวัดลืมสนิทเลยค่ะ คนไปค่ะพี่น้องข้าวเบียร์ติดก้นกระทะ อันนี้ยายว่าใส่น้ำยะนางเนาะค่ะเนาะใส่ตะไคร้ใส่ ข้าวเบียร์ข้าวข้าวเบียร์นี่คือข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้เนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวที่เราแช่เอาไว้นะคะแล้วเรามาตำเนาะค่ะเนาะ ยายว่าตำใส่กับพริกแห้งกับหัวหอมเนาะค่ะเนาะ ตำตำตำแล้วก็มาละลายใส่กันกับข้าวเบียร์กับน้ำใบยะนางเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่เข้าไป เดี๋ยวพอมันเดือด เราก็จังใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องใส่เห็ดใส่ฟักทองค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ ยายว่าสิปล่อยให้ เขาเดือดก่อนเดี๋ยวก็สิคนไปเรื่อยๆเพราะว่าให้ น้ำยะนางเอ่อน้ำข้าวเบียร์นี่บ่ให้มันติดก้นก้นกระทะค่ะถ้าบ่ซั่นมันสิเหนียวติดก้นกระทะมันสิไหม้ก่อน ก็สิได้ใช้เวลาคนไปเรื่อยๆจนมันเดือดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็นเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ใจเย็นใจเย็น รอแป๊บหนึ่งค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะเด้อ พี่น้องเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วเดี๋ยวยายว่าจะใส่ ปรุงรสแล้วก็สิใส่เห็ดอันนี้ชูรสรสดีนะคะเด้อชูรสรสดีนะคะ ชูรสรสดีค่ะ แล้วก็จะใส่ปลาร้าเออปลาร้านี่คือแนวที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้แต่ปลาร้าบ่แซ่บก็บ่แซ่บค่ะพี่น้องอันนี้ปลาร้า ปลาร้าบ่แม่นปลาร้าขวดเด้อค่ะเด้อ ใส่แกงยายบาทสิบ่เน้นปลาร้าขวดค่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่นัวค่ะพี่น้องมันหวานยายบาทใส่ปลาร้านี่ค่ะ เตรียมมาเนาะค่ะเนาะเฮาสิมีเตรียมไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับใส่แกงค่ะพี่น้อง คือรสรสดีกับน้ำปลาร้า ขาดบ่ได้กะอีกอย่างหนึ่งเกลือค่ะพี่น้องเฮ็ดแกงต้องมีเกลือนิดหน่อยค่ะพี่น้องนิดนึง ทำแกงต้องมีเกลือใส่นิดนึงค่ะพี่น้องแล้วยายว่าสิใส่ เห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดสามอย่างที่ยายว่าเตรียมไว้นี้นะคะ เห็ดนี่ก็ซุปบ่ยากค่ะพี่น้องซุปง่ายๆเห็ดกับฟักทองค่ะพี่น้องใส่ไปพร้อมกันนะคะเนาะ ง่ายๆซุปง่ายๆค่ะพี่น้อง พี่น้อง เหลือแต่โอ้ยขาดแต่ผักกะแยงเหลือชะอมใบแมงลัก ค่อยใส่นะพี่น้องเนาะ สองอย่างที่ใส่เข้าไปนี่สุก ค่อยใส่ผักก็เป็นอันว่าเรียบร้อยตอนนี้เฮาก็ รอให้ฟักทองกับเห็ด สุก มือดอกนี้ไม่ได้ตัด แกงเห็ดสามอย่างใส่กับเห็ด เอ้ยแกงเห็ดสามอย่างใส่กับหน่อไม้โอ้ยบอกไปยาบาดเจ้า เมนูนี่ก็เมนูเดิมๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเมนูเดิมๆที่ว่าเคยเฮ็ดแต่ว่า เฮ็ดไปก็คือลูกอยากกินลูกสาวว่าแม่อยากกินแกงหน่อไม้ ก็เลยเฮ็ดค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้ถ่ายคลิปไปนำเนาะค่ะเนาะบ่เสียเปล่าค่ะพี่น้อง รอแป๊บหนึ่งนะคะรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง เห็ดกับฟักทองมาสุกบ่ยากเนาะพี่น้องอีกจักข้าวนะคะเนาะ เนี่ยว่าบ่ได้เอาบวบมาใส่ค่ะพี่น้อง บวบบวบเนี่ยว่าเอาฟักทองมาแทนมันหวานดี ที่ไม่ได้เอามาคือมันไม่มีไอ้ กับผักกะแยงนะพี่น้องเออแต่ใส่แกงหน่อไม้นี่มันสิแซ่บค่ะ บ่มีค่ะพี่น้อง เอาเท่าที่เรามีค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง กำลังเดือดกำลังโมโห นะโมโหนะโมโหนะโมโห กำลังโมโหกำลังโมโหใจเย็นเด้อค่ะเด้อพอดีเวลากับสิได้พอดีค่ะพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง เดือดเดือดเดือดสุกหรือยังไหนดูฟักทองสิ ทองเราได้ไหม ฟักทองสุกก็คือเอานะพี่น้องนะโอ้ย ยัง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  เดี๋ยวเราฟักทองแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง รอฟักทองแป๊บหนึ่งค่ะ หรือว่าสิ ซิมรสซิมสาดว่าเป็นจังไดแซ่บไปบ้านถึกปากถึกใจแล้วไปบ้าน ชิมรสชาติก่อนเด้อค่ะเด้อ ชิมรสชาติก่อนนะคะ สิเป็นฟองได้นะคะเนาะเพราะว่าเป็นน้ำใบใบยะนางค่ะพี่น้อง ใบยะนาง เป็นสมุนไพรค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะขอชิมก่อนค่ะ ขอชิมก่อนนะคะรสชาติเป็นยังไง หอมปลาร้าแซ่บนัวปลาร้า แกงหน่อไม้แกงเห็ดสามอย่างนี่นะ ถ้าปลาร้าบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บพี่น้องจะเป็นจงลุงจังล่างเนี่ย ครับ มันบ่นัวก็คือว่าได้การอ่ะพี่น้องอันนี้มันแซ่บ บอกได้เลยว่าแซ่บ แซ่บอีหลี วิทยาบาลใส่ผักเลยค่ะพี่น้องบัด ผักลงมาผักลงมานี่ค่ะผักผักผัก เรียบนะ ใส่ผัก เรียบร้อยใส่ผักก็คือเพิ่นอันว่าเรียบร้อยแล้วยายบาดสิตักใส่ถ้วยออกไปบัด พี่น้องใส่ผักแล้วก็ยกลงไป ยายบาดสิตักใส่ถ้วยออกไปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง หอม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  เป็นอันว่าเรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดสามอย่างของยายวาดค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทานนะคะ แกงแกงคือเก่าค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้แกงหน่อหวก แซ่บๆหอมๆ ใส่ชะอมแม่ใบแมงลัก ฟักทองหอมหวนชวนรับประทานค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอีหยังเนาะพี่น้องเนาะยายวาดกะ นำเสนอแกงหน่อไม้คือเก่าคือเฮาเฮ็ดกินและกะ เสียดายเนาะค่ะเนาะเอามาเฮ็ดคลิป ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมคลิปกับยายวาด พร้อมกับแกงหน่อไม้แซ่บๆของยายวาดค่ะพี่น้องขอบพระคุณมากมายนะคะ รักๆ love ๆทุกท่านทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด love กด subscribe กดกระดิ่งดำให้ยายวาดด้วยค่ะเด้อ ยายวาดขอลาพี่ลาน้องไปพร้อมกับคลิปแกงหน่อไม้นะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านทุกคน bye bye love love